วันนี้เราจะมาพูดถึงเสียงหนึ่งที่อยู่กับเราทุกวัน เสียงที่บางครั้งทำให้เราคิดมาก บางครั้งทำให้เราเจ็บ บางครั้งทำให้เราไม่รักตัวเอง และบางครั้งมันก็พาเราไปไกลกว่าความจริงมาก เสียงนั้นคือเสียงในหัว หลายคนเชื่อว่าเสียงในหัวคือตัวเรา แต่ความจริงแล้วเสียงนั้นไม่ใช่เรา มันเป็นเพียงระบบหนึ่งในจิตที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้มนุษย์อยู่รอด แต่สำหรับในยุคนี้ที่ภัยภายนอกลดลง ภัยภายในกลับเพิ่มขึ้น เสียงในหัวจึงกลายเป็นต้นตอของความทุกข์จำนวนมาก วันนี้เราจะพาคุณไปเห็นโครงสร้างภายในของจิตแบบละเอียดที่สุด ลึกที่สุด และตรงกับธรรมะมากที่สุด เราจะพาไปสำรวจว่าเสียงในหัวคืออะไร ทำไมมันทำงานกับความทุกข์ได้มากนัก และเสียงของปัญญาคืออะไร เสียงสองชั้นนี้มีความสัมพันธ์กันอย่างไร ทำไมอัตตาถึงพูดก่อน แต่ปัญญาถึงสงบกว่า เราจะแยกเสียงสองแบบนี้ออกจากกันได้ยังไง และจะใช้มันเพื่อหลุดจากทุกข์ได้ไหม ทั้งหมดนี้เราจะไปกันที่บทแรกเลยนะคะ บทที่หนึ่ง เสียงในหัวคืออะไร มนุษย์ทุกคนมีเสียงในหัว ไม่มีใครไม่มีเสียงนี้ ความคิดที่ทำงานอย่างอัตโนมัติโดยไม่ต้องสั่ง ไม่ต้องเรียก ไม่ต้องตั้งใจ มันเป็นนกลไกทางสรีรวิทยา ผสานกับสัญชาตญาณในการเอาตัวรอด รวมกันเป็นระบบความคิด ที่พูดคุยกับตัวเอง แต่จริงๆแล้ว มันไม่ใช่การพูดคุยด้วยเสียง เสียงในหัวจึงเป็นภาพความคิดที่จิตตีความเป็นเสียง บางคนได้ยินเป็นประโยค บางคนเป็นความรู้สึกที่เหมือนมีเสียง บางคนเหมือนสนทนากับตัวเอง เสียงนี้คืออุปกรณ์ที่คนมองไม่เห็น แต่ทำงานทั้งวัน มันไม่ปิด ไม่หยุด และไม่หลับ แม้ตอนนอนมันก็ยังฝัน เพราะมันทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เสียงในหัวเป็นโปรแกรมป้องกันตัวตน หน้าที่ของมันคือการวิเคราะห์ คาดเดา หาทางรอด ปกป้องภาพลักษณ์ หาทางชนะ หาทางเอาตัวรอด หาทางบอกว่าเรามีค่า มนุษย์เลยต้องคิดตลอด เพราะจิตไม่อยากให้ตัวเองหายไป บทที่สอง ทำไมเสียงในหัวถึงทำงานกับความทุกข์ได้ดี นั่นเพราะระบบความคิดถูกสร้างมาจากความกลัวที่เป็นพื้นฐาน มนุษย์ในยุคแรกกลัวตาย กลัวสัตว์ป่า กลัวภัย ระบบนี้ยังอยู่ซึ่งไม่ไปไหน แม้เราจะอยู่ในสภาวะโลกที่เปลี่ยนไป อยู่ในเมืองที่มีแต่ความสะดวกสบาย จิตยังทำตัวเหมือนตัวเองมีภัยเสมอ ดังนั้นจึงเกิดสามกลไกที่ทำให้ทุกข์ได้ง่ายมาก ข้อหนึ่ง ความคิด ความคิดจะเป็นตัวขยายเรื่องราว เหตุการณ์จริงหนึ่งอย่าง แต่จิตจะขยายเป็น ยี่สิบถึงหนึ่งร้อย เรื่อง ตัวอย่างเช่น ถ้ามีใครบางคนกำลังส่งข้อความถึงคนรัก แล้วคนรักไม่ตอบไลน์ เสียงในหัวก็จะบอกว่า เขาคงไม่รัก เขาคงเปลี่ยนไป เขาคงเบื่อ แล้วก็จะมีอารมณ์กลัวผุดขึ้นมาว่า มีความไม่มั่นคง และมีความเศร้าเกิดขึ้นทันที นี่คือการขยายเหตุการณ์จนกลายเป็นความทุกข์ ข้อสอง ความคิดเป็นอัตตา หรืออีโก้ อัตตาเกิดจากความรู้สึกว่าฉันมีตัวตน ซึ่งเสียงนี้จะคอยบอกว่า ฉันดี ฉันแย่ ฉันถูก ฉันผิด เขาดี เขาแย่ เขาผิด เมื่อมีฉันก็จะมีความทุกข์เสมอ เพราะมีสิ่งให้ต้องปกป้อง ข้อสาม ความคิดทำให้จิตไม่อยู่กับปัจจุบัน ความคิดจะไม่อยู่ตรงนี้ มันจะอยู่ที่อดีตที่แก้ไขไม่ได้ มันจะไปอยู่ที่อนาคตที่ยังมาไม่ถึง มันจะไปอยู่ที่เรื่องที่ยังไม่เกิด มันจะไปอยู่ที่ความคาดหวัง และมันจะไปอยู่ที่ความกลัว ความคิดจะพาเราไปอนาคตเสมอ เพราะอนาคตเท่ากับอันตรายเนื่องจากมองไม่เห็น จิตต้องป้องกันตัวเองด้วยการเตรียมพร้อม แต่มันกลับลืมว่าอันตรายนั้นไม่มีจริง มันเป็นเพียงภาพที่สร้างขึ้นในหัว เมื่อสามปัจจัยนี้รวมกัน เสียงในหัวจึงทำงานกับความทุกข์ได้โดยสมบูรณ์แบบ เหมือนโรงงานชั้นดีของการผลิตความทุกข์ บทที่สาม เสียงในหัวมีหลายเสียงไม่ใช่เสียงเดียว คนมักคิดว่าเสียงในหัวคือเสียงเดียว แต่จริงๆแล้วมันมีหลายตัวละครมาก ตัวอย่างเสียงแบบต่างๆ เช่น เสียงกลัว สั่งว่าอย่าทำเลย เดี๋ยวผิด เสียงกดดัน จะบอกว่าเธอน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะ เสียงตำหนิตัวเองจะพูดว่า แหมโง่จัง ทำไมทำพลาดอีกแล้ว เสียงเปรียบเทียบจะบอกว่า ดูสิ คนอื่นไปไกลแล้ว เสียงอยากชนะ จะพูดว่า ฉันต้องพิสูจน์ตัวเอง เสียงอยากโดดเด่นจะบอกว่า ฉันต้องดีกว่าเขา เสียงอ่อนไหว เสียงอ่อนไหวจะบอกว่า ทำไมเขาไม่สนใจเรา ทั้งหมดนี้คือรูปแบบต่างๆของอัตตา ฟังเหมือนหลายฝ่ายกำลังถกเถียงกัน แต่จริงๆคือคำพูดของอัตตาที่มาในหลากหลายมุมมอง และสิ่งที่อาจจะเคยรู้สึกว่าเหมือนมีสองเสียงคุยกันในหัว นั่นคือเรื่องจริงที่มันเป็นโครงสร้างของจิตมนุษย์ บทที่สี่ แล้วเสียงของปัญญาคืออะไร นี่คือจุดที่คนมักเข้าใจผิด ปัญญาไม่ใช่เสียง ไม่ใช่ความคิด ไม่ใช่ประโยคที่ดังในหัว ปัญญาคือสภาวะที่รู้ตัว สภาวะนี้ นิ่ง ชัด ไม่เร่ง ไม่ต้องคิดก็รู้ ไม่ตัดสิน ไม่กลัว ไม่ขยายเรื่อง เห็นทุกอย่างชัดเหมือนฟ้าหลังฝน เสียงของปัญญาคือความเงียบที่มีปัญญาในตัวมันเอง ไม่ใช่เสียง แต่เป็นความรู้ที่ไม่ต้องคิด เหมือนความรู้ที่ว่า ไฟร้อน น้ำเปียก หรือฟ้าสว่าง นี่เป็นความคิด มันคือความรู้โดยธรรมชาติ ปัญญาก็เป็นแบบนั้น เป็นความรู้โดยตรง โดยไม่ต้องผ่านเสียงคิด บทที่ห้า ความจริงสำคัญ อัตตาจะพูดก่อนเสมอ นี่คือเรื่องใหญ่ที่อยากให้เข้าใจลึกที่สุด อัตตาพูดก่อนความคิดเสมอ เพราะมันเป็นระบบดั้งเดิมของมนุษย์ ระบบที่ทำให้มนุษย์เอาชีวิตรอดมาได้หลายหมื่นปี อัตตาคิดก่อน เพราะต้องปกป้องตัวตน ปัญญามาทีหลัง เพราะเป็นการตื่นรู้ทันความคิดที่เกิดขึ้นแล้ว เหมือนเสียงฟ้าผ่ากับแสง ฟ้าผ่าหรือเสียงเท่ากับความคิดที่เกิดก่อน แสงที่เห็นทีหลังเท่ากับปัญญาที่รู้ว่าความคิดได้เกิด นี่คือระบบธรรมชาติของจิตมนุษย์ บทที่หก ถ้าอัตตาพูดก่อนแล้วมนุษย์จะหลุดพ้นได้จริงไหม มนุษย์สามารถหลุดพ้นได้ เพราะปัญญามีพลังเหนือกว่าแม้จะมาทีหลัง ลองคิดดูว่า เสียงอัตตาเท่ากับความดังแต่มันสับสน ส่วนปัญญานั้นเบาแต่คมและลึก เหมือนกับเด็กที่ร้องไห้เสียงดัง แต่ผู้ใหญ่ยืนดูอยู่เงียบๆและเข้าใจทุกอย่าง พลังแห่งความรู้ตัวอยู่เหนือความคิด เหมือนดวงอาทิตย์ที่อยู่เหนือเมฆ เมฆคือความคิดและดวงอาทิตย์คือความรู้ตัว เมฆจะบดบังได้เพียงชั่วคราว แต่ไม่เคยชนะแสงอาทิตย์ได้จริง เพราะความรู้ตัวคือธรรมชาติแท้ของจิตมนุษย์ บทที่เจ็ด ทำอย่างไรให้รู้ว่านี่คืออัตตาหรือนี่คือปัญญา เสียงของอัตตาจะมีลักษณะดังนี้ มีความเร่งด่วน กลัว บีบคั้น เสียใจ น้อยใจ คิดวน ต้องชนะ ต้องได้ ต้องเป็นแบบที่ฉันต้องการ ซึ่งเสียงเหล่านี้จะเหนื่อย เสียงเหล่านี้จะทำให้กังวล เสียงเหล่านี้จะทำให้ชีวิตหนัก เพราะมันสร้างเรื่อง จินตนาการ และยังใส่ความหมาย ตีความหมายไปมากมาย สร้างความจริงปลอมๆขึ้นมา ส่วนเสียงของปัญญาหรือความรู้ตัว จะมีลักษณะสงบ ชัด ไม่รีบ ไม่กลัว ไม่บีบคั้น เห็นภาพโดยรวม เห็นตามจริง ไม่ใช่ความคิด แต่เป็นการเห็นความคิด เมื่อปัญญาทำงาน ทุกอย่างจะดูง่ายขึ้นทันที ปัญญาคือความสว่างภายใน บทที่แปด วิธีฝึกให้เสียงของอัตตาเบาลง ไม่มีใครปิดเสียงในหัวได้ แต่เราทำให้มันเบาลงได้ด้วยสามวิธีหลักดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง การสังเกต ไม่ต้องหยุดคิด แต่ให้เห็นว่าความคิดกำลังทำอะไรอยู่ แค่เห็น อัตตาก็จะอ่อนลงทันที ข้อสอง อยู่กับลมหายใจ ลมหายใจเป็นของจริง ความคิดไม่ใช่ของจริง เมื่ออยู่กับลมหายใจ จิตจะกลับมาปัจจุบัน เสียงในหัวจะเบาลงตามธรรมชาติ ข้อสาม ปล่อยวางแบบรู้เท่าทัน ไม่ใช่การบังคับให้หยุดคิด แต่เป็นการเห็นว่าความคิดนี้ไม่ใช่ของเรา ความรู้สึกนี้ไม่ใช่ของเรา มันเกิดและดับตามธรรมชาติ แค่รู้จักธรรมชาติของมัน มันก็จะไม่สามารถปกครองเราได้อีก บทที่เก้า ความลับสูงสุดของเสียงในหัว เสียงในหัวไม่ได้มีพลัง เราเป็นคนให้พลังกับมัน จิตไม่ได้ทุกข์เพราะเสียง จิตทุกข์เพราะเข้าใจผิดว่าเสียงนั้นคือเรา ความคิดไม่เที่ยง ปัญญาก็ไม่เที่ยง ความคิดคือเสียงที่เกิดแล้วดับ แต่ปัญญาคือความเงียบที่อยู่ตลอดกาล ความคิดคือสิ่งที่อยู่ข้างนอก แต่ปัญญาคือสิ่งที่อยู่ข้างใน เมื่อเห็นเช่นนี้ เสียงจะกลายเป็นแค่เสียง ไม่ใช่เจ้าของชีวิตอีกต่อไป บทที่สิบ สรุปรวมทั้งระบบ เสียงในหัวเท่ากับความคิด ความคิดเท่ากับอัตตา อัตตาทำงานด้วยความกลัว ความคิดหลายแบบ เปรียบเสมือนความคิด A และความคิด B ที่ตีกันอยู่ในหัว ปัญญาไม่ใช่เสียงแต่เป็นผู้รู้ อัตตาพูดก่อนแต่ปัญญาเหนือกว่า การตื่นรู้คือการแยกแยะสองเสียงที่อยู่ในหัว ความทุกข์เกิดจากเชื่อเสียงที่ผิด ความสงบเกิดจากอยู่กับความรู้ตัว ใครที่เห็นเสียงในหัวเท่ากับการได้เข้าใกล้สู่การหลุดพ้น มนุษย์ไม่ได้ทุกข์เพราะความคิด แต่ทุกข์เพราะหลงคิดว่าความคิดนั้นคือของฉัน เมื่อเริ่มสังเกตเสียงในหัว คือสัญญาณว่าคุณเริ่มต้นเห็นและกลับบ้านสู่ความเป็นตัวเอง นี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางสู่ปัญญาภายใน ขอให้คุณจำไว้อย่างหนึ่งว่า เสียงในหัวไม่ใช่ศัตรู มันเป็นครู มันกำลังบอกเราว่าเรามีบางอย่างที่ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเอง อย่าเกลียดมัน อย่ากลัวมัน แค่มองเห็นมัน แล้วกลับมาที่ความรู้ตัว เมื่อคุณทำได้ ความทุกข์จะไม่สามารถควบคุมคุณได้อีกต่อไป เพราะคุณไม่ได้อยู่ในเสียง แต่คุณอยู่ในผู้ที่ได้ยินเสียงนั้น และผู้ที่ได้ยินคือความสงบ คือความสว่าง คือความจริงแท้ที่อยู่เหนือความคิด ขอให้แสงภายในของคุณนำทางกลับสู่ความเป็นตัวคุณที่แท้จริง